โอ้โหโอ้โหโอ้โหเลยนะครับมีลักษณะแบบนี้นะครับไม่ใช่เงินทองที่ไหนนะครับเต็มคาราเบลนะครับผมบอกได้เลยว่ามันคืออุจจาระนกนั่นเองนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้ผมอาจารย์แซมกับรายการศาลายาการช่างจะพามาแนะนำอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะช่วยไล่นกออกไปจากระเบียงสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะช่วยกำจัดสิ่งสกปรกแบบนี้ให้ออกไปจากระเบียงท่านด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe Mahidol Channel นะครับเพื่อทำให้ท่านไม่พลาดข่าวสารและความรู้ดีๆจากพวกเรานะครับไปลุยกันเลย เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่กระบวนการเรื่องของการทำอุปกรณ์หรือว่าปรับแต่งนะครับระเบียงเราเพื่อกำจัดนกไปนะครับวิธีการเดียวเลยที่จะไล่นกได้ก็คือกำจัดที่ยืนที่ปกติเขาจะยืนในบ้านของท่านออกไปให้ได้นะครับถ้าเขาไม่มีที่ยืนเมื่อไหร่ปุ๊บเรื่องของการที่จะมาอยู่รอบๆตัวบ้านของท่านเนี่ยก็จะน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับสำหรับระเบียงแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งเสานะครับสั้นๆนะครับโดยใช้สกรูนะครับวางเป็นระยะห่างระยะห่างระยะห่างนะครับแต่ระหว่างเสาที่เป็นสกรูเนี่ยนะครับผมจะใช้เอ็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเอ็นตกปลาเนี่ยนะครับมาขึงตามระยะเสาต่างๆนะครับเพื่อทำให้เขาบินมาเนี่ยนะครับแล้วเขาจะมาเกาะบนระเบียงเนี่ยนะครับเขาเกาะไม่ได้ความสูงในการติดเอ็นพวกนี้ก็มีผลนะครับก็จะต้องมีระยะความสูงจากเสาระเบียงเนี่ยพอสมควรนะครับเพื่อทำให้สุดท้ายเนี่ย เขาเหยียบลงไปเนี่ยเกาะตรงนี้ไม่ได้สำหรับอุปกรณ์ที่สำคัญนะครับก็ท่านก็ต้องไปหาสกรูปลายสว่านนะครับใช้ปลายสว่านขันตัวนี้ลงไปแล้วมันก็จะตั้งอย่างนี้ได้ระเบียงขนาดนี้ผมจะยิงประมาณสัก6ตัวนะครับ เจาะไปเนี่ยนะครับพอมันเข้าเนื้อไปแล้วเนี่ยนะครับยังไงมันก็โยกไม่ไปนะครับถ้ากลายเป็นราวไม้ราวปูนนี่ก็จะใช้สกรูแตกต่างกันออกไปแต่หลักการเป็นแบบนี้นะครับทำไงก็ได้ถึงจะตั้งเจ้าสกรูตัวนี้นะครับให้แข็งแบบนี้ให้ได้นะครับ เรียบร้อยครับพร้อมที่จะขึงเอ็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึงเอ็นเนี่ยนะครับตรงประมาณความสูงของตัวหัวน็อตนี่เลยนะครับแล้วก็จะ วิ่งมาตั้งแต่น็อตตัวแรกนะครับจนถึงตัวสุดท้ายเลย ขึงมาให้ตึงนะครับถ้าไม่ตึงเนี่ยจะมีผลต่อการเหยียบตรงกลางในตัวสำคัญสุดก็คือนกเนี่ยสามารถที่จะกดลงมาแล้วก็ใช้น้ำหนักตัวเขาเองเหยียบได้นะครับถ้าตึงพอเนี่ยต่อให้เขามีน้ำหนักก็ตามเนี่ยตัวเอ็นเนี่ยก็จะดีดกลับไปนะครับ ทาดา นะครับเรียบร้อยนะครับ คุณนกของเราก็จะไม่สามารถบินลงมาแล้วก็เกาะได้นะครับเพราะมีเจ้าเอ็นเนี่ยนะครับคอยค้ำอยู่นะครับอย่างแรกระยะก่อนนะครับก็คือว่าถ้าห่างกว่านี้เนี่ยนะครับเวลาขึงเนี่ยจะทำให้ตึงยากนะครับผมเนี่ยแนะนำประมาณ60 เซนนะครับผมว่ากำลังสวยถ้าสูงประมาณ1นิ้วเอาไม่อยู่นะครับก็ยังมีมาเกาะอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยกความสูงขึ้นมาประมาณสัก2นิ้วนะครับสำหรับเรื่องงบประมาณนะครับค่อนข้างที่จะถูกแล้วครับน็อตตัวนี้นะครับประมาณ1บาท50 สตางค์นะครับแล้วก็เอ็นตัวนี้นะครับ20 กว่าบาทนะครับก็วัดดูว่าความยาวของระเบียงเท่าไหร่คูณลงไป60 เซนละ3บาทนะครับผมรับประกันได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะครับคิดว่าคลิปแบบนี้นะครับวิดีโอแบบนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับเพราะมันง่ายอ่ะผมง่ายแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับแล้วก็ ภูมิใจมากๆเลยที่ได้ทำนะครับผมไล่นกเพื่อความปลอดภัยแต่ที่ไล่ไม่ไปเพื่อจะได้ดูแลกันและกันครับ พบกับผมอาจารย์แซมกับรายการศาลายาการช่างได้ใหม่เพราะเรายังมีเรื่องในบ้านอีกมากที่เราซ่อมได้
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน